ก็จะเป็นแบบเขียวๆนะคะ นี่พี่น้องเขียวๆ ตรงนี้น้องก้อยก็เคยถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งแล้วเด้ค่ะ จะข้ามไฟแดงทุกทุกที่นะคะ เขาก็จะมีปุ่มให้กด เขาก็กดแล้ว จะมี ข้ามถนน นะคะ เอ๊ะคือยังบ่ทันมี ฮะพาไฟแดงซะค่ะ พาอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะก็จะเป็นคลองน้ำนะคะ เขาก็ทำความสะอาดอย่างดีนะคะ ดูแล นี่ระบานเฮามีคลองส่งน้ำนี่ดีแล้วแต่ว่าเขาระบายน้ำดีนะพี่น้องคันน้ำบ่ดีก็ท่วมบ้านเฮาก็ได้ คิดฮอดคิดถึงกันบ่บ่ได้ลงคลิปพี่น้องว่าน้องก้อยลงคลิปบ่อยๆเนี่ยนะคิดถึงว่าซั่น คิดฮอดก็สิ สิลงให้มื้อละคลิปอีดอกพี่น้อง เพราะว่ามันสร้างรายได้บ่ได้ถ้าสร้างรายได้ได้อย่างเงี้ยเราก็ยังได้เก็บ จนว่าลงไปจังให้คุณแฟนเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่งเนาะสร้างรายได้บ่ได้ แต่ก็บ่ต้องลงหลายก็ได้เพิ่นว่า เห็นบ่ใบไม้มันก็เหลือง อันนี้ต้นบักแอปเปิลนี่น้องก้อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ต้นบักแอปเปิล เดี๋ยวนี้มันหน้าหนาวมันก็เบิดแล้วพี่น้อง มันเป็นคนกินเบิดเด้มื้อนั้นน้องก้อยก็เอาเกือบเบิดแล้วเด้จงไว้ให้นกกินน้ำอยู่ เพราะว่านกหนูก็สิกิน หน้าใหญ่มาก หน้าบานเลย บรรยากาศตอนนี้นะคะก็ประมาณสิบกว่าองศานี่แหละพี่น้อง เย็นวอยๆเย็นแบบว่า เย็นแบบสบายๆเย็นเรื่อยๆ ตอนเช้าๆนะคะ พี่น้องทางบ้านเป็นจั่งใดแหน่น้อทางเมืองไทยก็เมืองไทยเมืองลาวก็สิหนาวแล้วล่ะเห็นคุณแฟนเพิ่นใส่เสื้อแขนยาวอยู่เดะ ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็ดูแลเจ้าของ ดูแลเจ้าของ นี่นะคะ ก็ถึงแล้วตรงที่ในเมืองแต่ยังเช้าอยู่ เช้าๆอย่างนี้ก็คงเปิดแล้วล่ะ เก้าโมงแล้ว มาซื้อแชมพู เปิดหรือยัง เปิดแล้ว เปิดแล้ว ไปเรามาซื้อแชมพูกัน พี่น้อง ลูกผู้หญิงนะคะ อย่าหยุดสวย เราก็มาเบิ่งความสวยความงาม แต่จริงๆแล้วน้องก้อยอะมักใส่ของ ของ L'Oreal ที่พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ว่ามันลดราคาบ่ นี่เขา นี่ของ L'Oreal เป็นพวกรองพื้น เป็นพวกแป้ง นะคะแล้วมันเนียน เนียนคือกันซ้ำกันกับ บี เอส ซี บ้านเฮา นี่ นี่นะ ของก็เริ่มลดราคาแล้วได้ใส่ปีใหม่ เริ่มลดราคาใส่ปีใหม่ ความสวยความงามพี่น้องเอ๋ย เป็นพวกครีมทาหน้า นี่ ยี่ห้อต่างๆ สวยงามรู้เรื่อง บ่ได้รีวิวให้เพิ่นได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซื่อๆ อาจสิว่ามารีวิวสินค้าให้เพิ่นบ่สิว่า ก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ นี่เด้อพี่น้อง ได้หยังแหน่ ยาสระผม นะคะ แล้วก็ กาแฟ โอ้ กล่องผู้ชายแท้ คุณแฟนเองว่า ไทยอันจับกล้องก็บ่แน่น ไทยอันมือนี่ฟุบฟับฟุบฟับบ่ได้ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้อง มันมือเรามันบ่เที่ยงเนาะ บางเทื่อก็เทิงสะพายกระเป๋าแหน่ แล้วก็จับกล้องแหน่นะคะ ก็ขอโทษพี่น้องหลายๆ ก็สิค่อยพัฒนาขึ้นเนาะ คือเพิ่นถ่ายประจำอย่าง อย่างอยู่บ้าน น้องภูมิก็ยังเป็นแบบว่า น้องภูมิก็ยังนิ่งอยู่นะ เพราะว่ามันก็ เขาก็นิ่งเนาะ แต่เพิ่นอยู่ซื่อๆ แต่ที่นิ่งมากที่สุดนี่ชอบมากเวลาน้องดอนเด้อเพิ่นจับกล้อง นิ่งแฮงอีหลีเด้ว่าเป็นมืออาชีพ เพราะว่า เพราะว่าจะถือ ถืออ้ายแบบว่าจับกล้องให้เปดูจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็เลยนิ่ง ถ้าส่ายฟุบฟับฟุบฟับ อืม พี่น้องสิว่าลายตาแท้ ลายตาก็อดซา เลี้ยงกินข้าวตังขิงว่าซั่นล่ะพี่น้อง มามามา ซื้อผ้ายาง เที่ยวชม ซื้อสระผมเสร็จแล้ว แล้วก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง สลัดผลไม้อะไร ผักกาดแก้วนะคะ ไปเมี่ยง นี่นะคะพี่น้อง แต่สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งปานใดนะคะ เพราะว่า มันมีเสียงเพลงนะคะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นพวกสลัดนะคะ สลัดต่างๆ สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะออกไปแล้วนะจ๊ะ มันมีเสียงเพลงพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่งปานใด เห็นบ่พี่น้องดอกไม้ที่ซื้อมื้อนั้นงามงาม สวยนะคะ อันนี้ก็สิมาปิดคลิปกับพี่กับน้องแล้วเด้อค่ะ มาปิดคลิป กับพี่กับน้อง อ่า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ทุกการติดตามทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่มอบให้ สั่นเนี่ย เอ้า มันคือสั่นแท้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแรง สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ